อุ๊ย อะไรหล่นนั่งเลย ตากินน้ำเปล่า
ไม่เก็บ เดี๋ยวปวดฉี่
ยางมา เอายางมาเส้นเล็ก
แม่หนูว่ายางนี้มันอาจจะแกะยากนะยางสีชมพูเนี่ย
อ่ะ มองตรงดิ
เอายางแดง อันนั้นไม่
ตอนนี้เราไม่ได้คิดเรื่องแกะลูก เราคิดเรื่องที่ว่าจะมัด ตามองตรงเหงียนหน้าขึ้น
แม่หนูว่าทรงหนูว่าทรงนี้ได้ไหมอะทรงเนี้ย
มองกระจก ได้ได้เดี๋ยวทำให้
แล้วก็ถักเปียด้วย เฮ้ เฮ้แม่เอาข้าวน้ำไว้ด้วยอ่ะ <laughs> น้องหยิบมาดูให้ในให้ในกล่องดู
อืมข้างล่างก็ร้อนด้วย
อา ฟา จี ซีจี ฟาจีซี แม่มาผมมาจากบ้านแล้วเหรอ
ไม่ใช่
แม่ทำไม
แม่ก็ทำบนรถนี่แหละ
แม่ทำไมลูกกระตาหนูมันมองไปทางอื่นนะ
อ่ะ เอายางมา
โอเคยัง
เอายังไม่หยิบอีกเหรอ
ก็ยังไม่
อะไรเนี่ย
เอาเอาเดี๋ยวหนูคิดก่อนว่าสีอะไรกันเนี่ย เอาสีนี้ แต่แต่สองข้างมันจะไม่เหมือนสีแต่ว่ายางสองข้างอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะแม่ ยางมันจะไม่เหมือนกันนะ อีกข้างมันจะไม่เหมือนกัน อีกข้างจะเป็นสีอื่น ทำไมแม่ชอบมัด แม่ชอบมัดตรงนี้กับ
ต้าเดินหน้าไปหน่อยจะมาพิงแม่ทำไมเออ แม่ย่างมา
เอายาง แม่มันต้องใช้สองอย่างไหมอ่ะ
อันเดียวก่อน สีฟ้าเร็วๆดิร้อนแล้ว
เอา <laughs>
เปียเปล่า
อยากกดนะ
จะเปียหรือไม่เปีย
เปีย
เปียก็เอาตังมา
ฮะ